สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว DIY ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่อง TS DIY นะครับ วันนี้เอาสูตรตู้ลำโพง W80 นะครับ 18 นิ้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มีเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับ W80 นะครับ พวก W ตระกูลทั้ง 80 89 88 W100 W120 เนี่ย เสียงมันต่างกันยังไงนะครับ เสียงเนี่ยถ้าตู้ใบเล็กเสียงก็จะยิ่งกระชับขึ้นนะครับ ส่วนตู้ใบใหญ่เนี่ยเสียงมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ เหมือน W120 เนี่ยเสียงมันก็จะกว้างนะครับ ดังกว้างๆ ความถี่สูงๆนะครับ ส่วน W80 ตัวนี้นะครับ เสียงก็จะกระชับนะครับ ตามแบบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูขนาดนะครับ เหมือนที่เราเคยรีวิวกันเลยนะครับ ตู้ใบนี้อาจจะยังไม่เคยทำขึ้นมาจริงๆนะครับ เป็นแค่การออกแบบจากผมเองนะครับ ไม้ 20 มิลนะครับ ด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกก็คือ 80 นะครับ W80 ก็ต้องหน้ากว้าง 80 นะครับ ความลึก 81 นะครับ ความสูงเอาเฉพาะแผ่นด้านข้างนะครับ ไม่รวมบนล่างนะครับ ความสูง 52 นะครับสำหรับ W80 ถ้ารวมไม้ก็ 56 นะครับ นะขนาดด้านรอบนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ขอดึงฝาหลังออกก่อนนะครับ โอเคครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ ข้างในก็เหมือน W ทั่วไปนะครับ แค่ขนาด ตรงเนี้ยด้านข้างสองด้านเนี่ยมันเล็กลงนะครับ มาดูแผ่นที่จะใส่ดอกเลยนะครับ แผ่นที่จะใส่ดอกกว้าง 52 นะครับ แผ่นที่ลึกเข้าไป แผ่นที่เป็น มุมเฉียงนะครับ 52.5 นะครับ แผ่นด้านหน้านะครับ 20 เซนนะครับ รูเนี่ย เพื่อนๆใช้ท่อประมาณ 3 นิ้วหรือ 2 นิ้วก็ได้นะครับ มันใช้ปรับ ดีเลย์นะครับ ท่อเนี่ยใช้ปรับดีเลย์ได้ เห็นเพื่อนๆเขาบอกกันมานะครับ ไม้กั้นต่างๆที่อยู่ในตู้เนี่ยสามารถทำดีเลย์ในตู้ภายในตู้ได้นะครับ แล้วก็ ช่วยเรื่องกำหนดความถี่ได้ แต่เราก็จะแยกแยะไม่ค่อยออกนะครับ เราไปปรับเอาในคอร์สดีกว่านะครับ แผ่นแปะด้านข้างนี่ก็10 เซนนะครับ ความลึกนะครับจาก ด้านหน้าตู้เนี่ย จนถึง ตัวที่วางดอก 50 เซนนะครับ ตัวนี้จนถึงแผ่นหลังนะครับ จากแผ่นที่ใส่ดอกนะครับ จนถึงแผ่นหลังเนี่ย ห่างกันอยู่ที่ 18 เซนนะครับ มุมเฉียงตรงนี้นะครับ มุมเฉียงตรงนี้ 10 เซนนะครับ แผ่นนี้ด้านนอกนะครับ 12 เซนนะครับ ด้านใน 15 เซนนะครับ ก็จะต่างกันอยู่ 3 เซนนะครับ ทำไมผมถึงชอบทำแผ่นซ้อนกันแบบนี้ล่ะครับ มันอาจจะ ไม่ได้ช่วยเรื่องความแข็งแรงเท่าไหร่ เพื่อนๆบอกว่าใส่ไปก็สิ้นเปลืองนะครับ ไม้เราก็ใช้ไม้ดีนะครับ แต่ผมแนะนำให้ใส่เป็น2แผ่นดีกว่านะครับ มันจะได้ดู แน่นหนานะครับ เพราะว่าดอกเรามันกระแทกข้างหลังใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้แผ่นเดียวเนี่ย มันไม่มั่นใจนะครับ ผมก็เลยจัด2แผ่นให้ไปเลย มันจะได้ ทำง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แค่ตัดประกบแค่นี้ครับ เราไม่ต้องวัดว่ามันจะเกินเหลือมาเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเท่านี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลิ้นด้านข้างนะครับ ด้านใน 16.8 เซนนะครับ เราตัดมาความยาว 40 นะครับ เราก็วัดมาจากมุมนี้ มาถึงมุมนี้ 16.8 เซนนะครับ จากนั้นเราก็ ตัดด้านกว้างก่อนนะครับ ผมลืมบอกไป ด้านกว้างตรงนี้ 28 เซนนะครับ จากนั้นก็วัดจากมุมนี้ถึงนี้ 16.8 เซนนะครับ จากนั้นเราก็วัด ขอบตรงนี้เข้าไปอีก 5 เซนนะครับ เพื่อนๆก็ขีดจากเส้นนี้นะครับ ไปตรงนี้แล้วก็ตัด มันก็จะได้รูปทรงแบบนี้ แล้วก็ตัดมา2แผ่นนะครับ มันก็จะใส่ได้ทั้ง2ข้างเลยนะครับ หน้าตาทั่วไปมันก็จะ เหมือนพวก แผ่นดินไหวนะครับ จริงๆแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใส่ดอกด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็คือปิดตายเลยครับ ทุกวันนี้เอามาแดปให้มันใช้ง่ายขึ้น เราจะได้ยึด ตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ เรามาเก็บด้านหลังดีกว่า เพราะว่ามันสามารถเก็บได้เยอะกว่าข้างหน้านะครับ แล้วก็เวลาใส่ดอกก็จะง่ายด้วยนะครับ แผ่นฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็ตัดมาเลยครับ52 คูณ 52 นะครับ มุมฉากตรงนี้เนี่ย 10 เซนนะครับ ก็ทำเป็น45 องศาเหมือนตัวนี้เลยครับ ตัวเดียวกันนะครับ แค่เอามาประกบกันให้มันเป็น45 องศา แล้วก็ปิดเข้าไป นะครับ การประกอบก็ ผมแนะนำให้เริ่มประกอบ ชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดที่เป็นสีน้ำเงินที่ผมติ๊กไว้เนี่ย ชุดสีน้ำเงินเนี่ยประกอบเป็นโครงร่างขึ้นมาก่อนนะครับ ประกอบตรงนี้เสร็จ เราก็มาประกอบชุดนี้นะครับ ชุดนี้เราประกอบด้านนอกนะครับ พอประกอบเสร็จก็มาวางลงในกล่องที่ผมติ๊กไปทีแรกนะครับ วางลงแล้วก็ หาจุดยึดต่างๆ แล้วก็ยิงทีละจุดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยใส่ ลิ้นด้านข้างนะครับ แล้วเราก็มาเก็บตรงที่รองฝาหลังนะครับ ก็ยิงใส่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะ ได้ตู้ W ขึ้นมาตู้หนึ่งครับ สำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรกับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆที่ชื่นชอบ ตู้ลำโพงนะครับ หรือชอบแบบตู้ลำโพงเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตู้นี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะผมออกแบบอย่างเดียวนะครับ ผมยังไม่มีเวลาไปทำลองทำให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ย ผมคิดอยู่ผมอยากทำโปรเจกต์ละใบไปเลย ทำให้เพื่อนๆชมแบบประกอบจริงให้เพื่อนๆชม แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำนะครับ ก็ได้แต่ทำแบบ ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆที่อยากเอาไปลองทำก็เอาไปลองทำได้นะครับ ทำขายก็ได้นะครับ ขอกันเข้ามานะครับ ใครที่อยากได้สูตรที่เป็น ไฟล์ที่ผมให้ดูตอนนี้นะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ผมใช้โปรแกรม SketchUp นะครับ เขียนเวอร์ชัน 2019 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเปิดไฟล์ของผมได้ ใครที่อยากเอาไปดูก็โหลดโปรแกรมมานะครับ โปรแกรมก็มีฟรี ฟรีตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ตามเว็บนะครับ ก็โหลดมา แล้วก็มาติดตั้ง แล้วก็ขอไฟล์จากผมได้เอาไปเปิดหมุนดูเหมือนผมเนี่ย ก็สามารถหมุนดูได้นะครับ หรือใครอยากให้ผมแนะนำ การใช้ หรือเครื่องมือต่างๆ ก็ทักถามกันเข้ามาได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ